ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาที่ชายหาดกันแล้ว แล้วเราก็จะตักทรายใส่รถจักรยานของเรากันนะครับ ไปเลย อ่า อุ้ยหนึ่งตักแล้วครับ โอ้ แต่ในทรายนี่น่าจะปั่นไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้การลากจูงเอา อ่า สองตักแล้ว
มนุษย์
เอาไปตรงนู้นนะครับ
เลี้ยงบุญ
อ่า
ให้เต็มก่อนอ่ะ
ไม่ต้องโหเต็มมันจะหนักหรือเปล่า
และบุญ
โอ้โหสามอันก็เยอะแล้วอ่ะเนี่ย โอ้โหตักทรายใส่รถดำครับ
น้ำไหน
จักรยานดำไง อ่าน้องภูมิตักทรายใส่จักรยานครับ นี่ใส่กระบะหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาทรายไปเทกันนะครับนี่มีปรับดินนิดหน่อยครับ นี่ ตักใส่เลย โอ้โหอันนี้ตักใหญ่เลยครับ โอ้โห พอแล้วมั้งพอยัง พอยังครับ
เจมี่บอย
เฮ้ยบีบแต่เลิกเอาใช้หน่อย โอ้โห ไปเทตรงไหนครับ ไปเลย
เอ้ย ไปนู่น
ไปไกลเกินเปล่า นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาทรายนะครับไปเทตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวดูน้องภูมินะครับรถมันวิ่งยากเลยอ่ะ
ไปดูนก
ปั่น ฮะ
ไปดูนก
เอารถไปดูนกเลยเหรอ
ไปดูนกเลย
แล้วเอาทรายไปเทไหน
นกอ่ะ
เทตรงนกเลยเหรอ
โอ้ย
มันจะร้อนอ่ะเทแค่ในร่มก็พอละมั้ง เอาเทเลยเหรอตรงนี้เลยเหรอโอ้โห นี่ครับจักรยานเทดำไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห จักรยานเทดำเรียบร้อยแล้วครับ เอามาเทตรงนี้นี่เอง <laughs> โอเคตอนนี้กำลังทำความสะอาดกระบะอยู่นะครับเอาทรายออกให้หมดนะครับ อ่า
ยังกูไป
ฮะ โอ้ยมันต้องไปดันข้างหน้าลูก ดันอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ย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  พ่อบอกแล้วต้องดันข้างหน้า